สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สิ้นนายพล 5 แผ่นดิน สิ้นพลตรีระลอง รัตนะสิงห์ นายพล 5 แผ่นดิน เตรียมทหารรุ่น 1 คนสุดท้าย 20 มีนาคม 65 มีข่าวเศร้า พลตรีระลอง รัตนะสิงห์ ข้าราชการบำนาญ เป็นนายพล 5 แผ่นดิน และเป็นนักเรียนเตรียมทหารบกรุ่นที่ 1 คนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้ถึงแก่อนิจกรรม เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2565 เวลา 18:40 น.จากการติดเชื้อในกระแสเลือดที่ตึกฉุกเฉิน โรงพยาบาลพระมงกุฎด้วยอาการสงบ พลตรีระลอง รัตนะสิงห์ เกิดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2463 เป็นบุตรของรองอำมาตย์ตรีเหรียญและนางเล็กรัตนะสิงห์ สมรสกับนางวิชลดา เทพหัสดิน ณ อยุธยา ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นกุลธิดา รัตนะสิงห์ มีบุตรหนึ่งคน คือนายวุฒิโรจน์ รัตนะสิงห์ ปัจจุบันเป็นรองกงสุลใหญ่ ณ เมืองปีนัง ประเทศมาเลเซีย สำหรับพลตรีระลอง เป็นบุคคลที่เกิดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 จนถึงปัจจุบัน ศพของพลตรีระลอง รัตนะสิงห์ จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ 24 มีนาคม 2565 เวลา 17:30 น. ณ วัดโสมนัสราชวรวิหาร ศาลา 10 และสวดพระอภิธรรมคืนแรก เวลา 18 นาฬิกา จากนั้นมีพิธีสวดพระอภิธรรมถึงวันที่ 26 มีนาคม 2565 และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ 27 มีนาคม 2565 เวลา 15:30 น.ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ